สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะไปทำมาม่ากับสั่งพิซซ่ากันนะแล้วก็จะตอนนี้สั่งไปแล้วนะ แล้วก็จะไปทำมาม่ากัน มาม่าชามน้อยนะคะ เทลงไปในชามใช่ไหมพี่ <laughs> ขอวางตรงนี้ก่อนนะ พี่บอกว่าเทลงไปในชาม เอามันไม่ออกอะทุกคน ไว้ แต่ต้องเอาถุงกระเทียมออกนะคะไม่งั้นมันจะใส่เต็มลงไปนะ อ่ะแตกนิดนึงที่เหลือก็ใส่ลงไป สองห่อนะคะ โอ๊ยขวดเป๊ปซี่บ้านนี้นี่ก็เยอะจริงๆแกะกันเจ็บเลย เดี๋ยวพี่แกะเดี๋ยวจับกล้องให้ค่ะ นี่นะคือพี่เป็นตากล้องแล้วก็ไปแกะ แล้วจะเอาหน้าหายไปไหนเนี่ยพี่ โอเค พี่ อีกกล้องหนึ่งนะคะ งงกับพี่หันหน้าไปอีกทางหนึ่งทำไม นี่เอานี่ นะคะแล้วก็ จะใส่เข้าไปในนี้กัน อ่ะ โอ้ มีอันนี้ด้วยเดี๋ยวนี้ไว้ค่อยใส่ทีหลัง นะคะแล้วก็ใส่อะไรต่อพี่ ใส่น้ำแบบไหนพี่ น้ำร้อนเหรอ น้ำนี้นะคะ มันที่ใส่กันต้องเปิดก่อน มันเจ็บอยู่นะเนี่ยเพราะว่ามันขวดใหญ่ด้วย วางไว้ตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราทำสกปรก พี่บอกด้วยนะว่าใส่น้ำประมาณไหน ถึงไหนแล้วพี่ได้ไหม
อีกค่ะ โอเคค่ะ
โอเค เอาหายไปไหน วางเองแล้วก็จะไม่ได้เอง ปกติจะทำประมาณชามใหญ่กว่านี้นะ แต่ตอนนี้เราทำชามเล็กลืมต้องวางตรงนี้ แล้วเอาไปทำอะไรคะพี่ แล้วเราจะต้องเอาไปใส่ไมโครเวฟกัน เดี๋ยวขอเปิดก่อน เปิดตรงนี้ อ่ะ แล้วก็ปิดนะคะพี่เอาเบอร์อะไร เบอร์2นะโอเคอันนี้ใช่ไหมด้านบนด้านล่างนะ ใช่ไหมโอเคด้านล่างเบอร์2อ่ะ ประมาณนี้โอเคตอนนี้ค่ะก็จะมา รอมาม่า คือพอถ้ามันสุกแล้วมันก็จะแบบตึ้งเลยอะตึ้งแบบเปิดออกมาเองเลยอะแบบตึ้งแบบนี้เลยอะ แบบสมมุตินะอันนี้คือไมโครเวฟตึ้งโอ้ยตึ้งแบบนี้เลย เดี๋ยวเรานะคะไปดูตอนที่ทำมาม่าเสร็จกันเลยแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย